ไปชีวิตแค่โดนทำร้าย verb to be บวก verb ช่องสาม passive เรามาดูข้อที่ สิบแปด กันค่ะ ข้อที่ สิบแปด นะคะ เขาบอกว่า my brother my brother จุดจุด because he was absent คำว่า absent แปลว่า ขาดค่ะ ขาดเรียน absent คือขาดเรียน นางจะตรงข้ามคำว่า present ที่แปลว่าของขวัญนะคะ ถ้าอ่านว่า present จะแปลว่าของขวัญก็ได้ หรือปัจจุบัน เขาถึงบอกว่า present is a present present is a present ปัจจุบันคือของขวัญเราอยู่กับปัจจุบันค่ะ อดีตผ่านไปแล้วช่างมัน อนาคตยังมาไม่ถึงช่างมันค่ะ เราทำปัจจุบันที่ดีที่สุดนะฮะ present present ข้อนี้ระวังให้ดีค่ะ มันมี yesterday หลอกเรา มันมี yesterday หลอกเรา ข้อนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ yesterday ไม่เกี่ยวต้องดูที่ verb ค่ะ คำนี้ punish คำนี้ออกเสียงนะฮะ punish s s ออกเสียง punish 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 นะฮะ แปลว่าลงโทษค่ะ ถ้าข้อนี้ brother ลงโทษจะลงโทษเองต้องมีกรรมค่ะ แต่ตรงนี้จนก่อนหน้า because ไม่มีกรรม ไม่มีตัวรองรับว่าลงโทษใคร แสดงว่านางถูกกระทำค่ะ แสดงว่าโครงสร้างนี้ถูกกระทำค่ะ ในภาษาไทยก็มีโครงสร้างถูกกระทำก็จะพูดว่าถูกเลยบ้าง โดนบ้างอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ในภาษาอังกฤษเราจะโครงสร้างถูกกระทำในภาษาอังกฤษ เขาเรียกนางว่า passive voice ค่ะ ไม่ใช่ The Voice Thailand นะฮะ passive voice passive voice นะฮะ passive voice คือถูกกระทำเวลาเราพูดว่าฉันถูก ฉันโดน เขาถูก เขาโดน ถูกกระทำโดนกระทำจำง่ายๆค่ะ ขออนุญาตเพลงพี่ตูนด้วยนะฮะ นึกคุณครูเอาเพลงนี้ขึ้นมาเพราะว่าคำว่าโดนทำร้าย ถูกทำร้ายเห็นไหมคะ เอากรรมขึ้นไปเป็นประธานละ คือมีใครบางคนทำร้ายฉัน มีใครบางคนทำร้ายชีวิตฉัน นั่นก็หมายความว่าเราถูก อะไรคะ เราถูกทำร้าย เราจะใช้เพลงนี้ค่ะ ชีวิตแค่โดนทำร้าย ต้องมีทั้ง verb to be บวก verb ช่อง สาม อย่าเรียกว่า verb channel three นะฮะเขาเรียกว่า past participle นะกริยา สาม ช่องต้องแม่นนะฮะ ถ้าอยากทำข้อสอบได้นะฮะ ชีวิตแค่โดนทำร้าย verb to be บวก verb ช่อง สาม passive ไปชีวิตแค่โดนทำร้าย verb to be บวก verb ช่อง สาม passive นะคะ เอาใหม่ค่ะหนึ่งสองสามไป ชีวิตแค่โดนทำร้าย verb to be บวก verb ช่อง สาม passive นะคะอ่ะรอบสี่ค่ะไอ้รอบสามรอบสี่นะรอบสี่รอบสามก็พอค่ะ พร้อมไหมคะ โครงสร้างถูกกระทำโครงสร้างถูกกระทำ passive voice พร้อมไหมคะหนึ่งสองสามไป ชีวิตแค่โดนทำร้าย verb to be บวก verb ช่องสาม passive สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ร้องก่อนค่ะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะคะหนึ่งสองสามไป ชีวิตแค่โดนทำร้าย verb to be บวก verb ช่องสาม
แฮร์รี่
passive ไหนดูสิคะ
ของ
ว่า หก ข้อนี้อันไหนเป็น active อันไหนเป็น passive เริ่มที่ข้อที่หนึ่งค่ะ เริ่มที่ข้อที่หนึ่งค่ะ to run ถ้า active A passive P อันไหนเดี๋ยวข้อนี้ไม่ถามถ้าถามเดี๋ยวจะค่อยพิมพ์นะฮะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง to run to run มันวิ่งเองค่ะ run จึงเป็น active ค่ะ เห็นไหมเห็นไหมต่อไปข้อสอง A หรือ P พิมพ์มาค่ะ A หรือ P active or passive number two is an is a passive or an active voice อ่า could you please answer me อ่าอ่าไหนดูซิไหนดูซิ A หรือ P คะ A หรือ P A หรือ P to be punished to be punished ถูกต้องค่ะ มีคนตอบถูกนะฮะ เป็น passive voice นะ แต่มันเป็นส่วนขยายนะที่ถูกกระทำดังนั้นคำว่า to be punished ถูกกระทำค่ะ P ถูกต้องค่ะลูก ถูกต้องค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ My chair was broken My chair was broken My chair was broken A or P ข้อสาม A หรือ P คะอ่ะข้อสอง P ถูกต้องค่ะคะ Peter will be happy Peter will be happy สี่ active ข้อห้า The tree must be cut The tree must be cut เป็น active or passive ค่ะ act พิมพ์ A passive พิมพ์ P ค่ะ เป็น active or passive active or passive ค่ะ ข้อ ห้า พิมพ์ข้อพิมพ์ข้อมาก็ได้ค่ะ ห้า active or ห้า passive and the last one นะฮะ and the last one ที่รักขา Greg is looking for a new job. Greg is looking for looking for look for แปลว่ากำลังมองหาค้นหา ข้อ หก ตอบให้ถูกค่ะ เป็น active หรือ passive voice act พิมพ์ A pass พิมพ์ P ค่ะ อ่า ข้อ หก พิมพ์ตัวเลขมาค่ะ หก A หรือ หก P เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อกริ่งกันจริงๆนะฮะ หก A หรือ หก P นะฮะ หก A หรือ หก P พิมพ์มาค่ะ จะตอบได้ไหม ตอบได้หรือเปล่า จะตอบได้ไหม ตอบได้หรือเปล่า ที่รักขาลองตอบข้อที่ สิบแปด ให้ได้ เขาบอกว่า my brother จุดจุดจุดลงต้องถูกลงโทษมีข้อเดียวค่ะ ถ้าเราใช้สูตร ชีวิตแค่โดนทำร้าย verb to be บวก verb ช่องสาม passive จะตอบได้ข้อเดียว นั่นคือข้ออะไรคะ A B C D ค่ะ A B C D ค่ะ ถูกต้องค่ะ อย่างข้ออื่นตัดเลย ข้อ D dog มี B ก็จริงแต่เป็น I N G ค่ะ ดังนั้นต้องตอบข้อ นี่คือพื้นฐานนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณครูเอาข้อสอบมาจากหนังสือดรสุภวัฒน์ค่ะ Basic Grammar ขอบคุณดรสุภวัฒน์ด้วยนะคะ หนังสือดีมากค่ะ ไปซื้อเลยนะฮะ will be punished will be punished ค่ะ ต้องถูกค่ะ punish ก็คือหนูถ้าหนูเห็น verb เติม ed verb เติม ed verb ช่องสองอ่ะ มันใช้ได้เลย verb หนึ่ง verb สอง คือใช้ได้เลย I go you go บังกะโลปัมปัมได้หมดเลยค่ะ You went I went ได้หมดค่ะ ใช้ได้เลย ไม่ต้องมี verb to หอยอะไร แต่ถ้าหนูเจอ verb นะลูก ส่วนใหญ่นะลูก verb ที่จะตามด้วย verb ช่องสามจะเป็น สอง P P perfect กับ P passive ค่ะ ที่จะใช้ verb ช่อง verb ช่องสาม P perfect กับ P passive ค่ะ perfect ก็คือ verb to have ถ้าอะไรก็ตามเดี๋ยวนะแบบนี้นะคะอุ๊บอุ๊บอุ๊บอะไรก็ตามที่มี verb to have แล้วตามด้วย verb ช่องสามจะเป็น perfect ค่ะ แต่ถ้าเป็น P passive ก็จะเป็น verb to be บวก verb ช่องสามค่ะ verb ช่องสามหลักหลักหลักจะใช้อยู่ สอง P นี้ค่ะ ดังนั้นถ้าหนูเห็น verb to be กับ verb to have แล้วข้างหลังเป็น ed ให้รู้เลยว่านางเป็น verb ช่องสามล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ นางเป็น verb ช่องสามล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ โอเคไหมข้อ สิบเก้า อ่านลักษณะแบบนี้เขาเรียก question tag ค่ะ question คือคำถามเนาะ question tag ครูขา question tag คืออะไร มันจะเป็นการถามย้อนอะใช่ไหมใช่ปะใช่แบบเธอตัวเอง ตัวเองรักเขาใช่ปะใช่ปะใช่มิใช่มิอะไรอย่างเงี้ย เคยพูดไหมเคยพูดไหมใช่ปะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนจะพูดเนาะใช่ปะหนูพูดอะไรกันนะใช่ปะใช่ปะใช่มิชิมิโอเนี่ยจะจะจะถามชิมิชิมิตระกูลชิมิชิมินั่นแหละคือ question tag หอยกา แกวาดรูปเป็นชิปาอย่างเงี้ยหอยแก แกว่ายน้ำเป็นครูออกเสียงวอแหวนเป็นตัว V ออกเออแกว่ายน้ำเป็นชีปาดูนะฮะ
อ่ะทุกคนมา
หน้าบอกเล่าหลังปฏิเสธ ก็คือถ้าหน้าบอกเล่าหลังจะเป็นปฏิเสธ หน้าปฏิเสธหลังบอกเล่าเอา verb ช่วยทำ tag แสดงว่าเรื่องนี้จะต้องรู้ว่า verb ช่วยในประโยคนั้นคือหอยอะไร นี่คือสูตรสำเร็จค่ะ ตาประธานเป็นสรรพนาม แสดงว่าถ้าชื่อคนต้องทำให้เป็นสรรพนามค่ะ he she it นะฮะ โอเคนะ มันก็จะมีฟังนะลูกหนึ่งสองสามหน้าบอกเล่าหลังปฏิเสธ หน้าปฏิเสธ หลังบอกเล่า เอา verb ช่วยทำ tag ประธานเป็นสรรพนาม ประธานเป็นสรรพนาม พร้อมค่ะ question tag ชิมิชิมิพร้อมสามสี่หน้าบอกเล่าหลังปฏิเสธ หน้าปฏิเสธ หลังบอกเล่า เอา verb ช่วยทำ tag tag คือตัวด้านหลัง ประธานเป็นสรรพนาม รอบสองค่ะ หน้าบอกเล่าหลังปฏิเสธ หน้าปฏิเสธ หลังบอกเล่าเอา verb ช่วยทำ tag ประธานเป็นสรรพนามอ่าประธานเป็นสรรพนาม โอเคไหมคะ นี่ไงอ่ะเช่นสมมุติว่า นี่ Peter can swim very well. Peter can swim very well. คำว่า can ตัวนี้เป็นบอกเล่าค่ะ หน้าบอกเล่าหลังปฏิเสธ หน้าปฏิเสธ หลังบอกเล่า เอา verb ช่วย verb ช่วยของนางคือ can ปฏิเสธต้องทำเป็นรูปย่อนะฮะ จึงใช้ can't Peter เป็นผู้ชาย เลยใช้สรรพนามว่า he ค่ะ เลยใช้สรรพนามว่า he ค่ะ ตามสูตรเลยนะคะ หน้าบอกเล่าหลังปฏิเสธ เราจะรู้ได้ไงว่าข้อสอบออกเรื่องนี้ โดยทั่วไปข้อสอบต่างๆ ในประเทศไทยชอบเป็นแบบ choice พอแบบ choice หนูเห็น verb ช่วย แล้วมีสรรพนาม แล้วมีเครื่องหมาย question mark เรื่องนี้แน่นอนค่ะ นี่คือเทคนิคในการสังเกต หน้าบอกเล่าหลังปฏิเสธ หน้าปฏิเสธอะหลังบอกเล่า เอา verb ช่วยทำแท็ก ประธานเป็นสรรพนาม ประธานเป็นสรรพนาม ไหนลองพิมพ์ตอบคุณสิคะ ข้อนี้ง่าย ถ้าหนูตอบข้อนี้ได้ข้อ สิบเก้า เมื่อกี้ก็ตอบได้ Peter can't can't แสดงว่ามันจะต้องตอบเป็นอะไร he คะ อ่า มันต้องตอบเป็นอะไร he คะ ตอบมาเลย ตอบมาเลย ทุกคนครับ ตอบมาเลยค่ะ เป็นอะไร he คะ เป็นอะไร he คะ วู้ can he เย้วันข้อไหนคะ มันเป็น don't ใช่ไหม don't ก็ต้องเอาตัว don't นั่นแหละ มาตาม coming with us we're looking forward to ใช้กับ to ค่ะ to แต่ to ตัวเนี้ยไม่ใช่ to go ไม่ใช่ vitamin to go ไม่ใช่โครงการในทุนกระหม่อม to be number one to ตัวนี้เป็น preposition ค่ะ เช่นเพลง listen to ของ Beyonce ใช่ไหม Listen to the the here in my heart ไหนดูสิคะ พิมพ์มาสิคะ Listen to to พิมพ์มาค่ะ พิมพ์มาค่ะ Listen to to อะไร to อะไรอ่า to the song ค่ะ to the song ทุกคนเห็นไหมคะ to ตัวนี้ไม่เหมือน vitamin to go ตาวิสามาแล้วค่ะตาวิสาออมแอม ไม่เหมือน vitamin to go โครงการ to be number one มันเป็น to the song song ตัวนี้มันคือคำนามค่ะ มันคือคำนามค่ะ เพราะฉะนั้น e to ตัวนี้ตามด้วยคำนาม แต่พอมันเป็น verb ค่ะ มันจะต้องเป็น ing มันต้องเป็น ing ไม่ใช่ verb ธรรมดาค่ะ นะฮะ เพราะว่าตอนที่ขึ้นเครื่องบินเนี่ย thanks for flying with us we'll look forward to seeing you again นะ flight attendant พูดว่า looking forward to seeing you again ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้บินกับคุณอีกครั้ง แต่ตอนนี้บินไม่ได้เพราะโควิดมานะฮะแรกค่ะ be ถ้าใช้ be คู่กับ be คือต้องใช้กับ verb to be นะคะ be accustomed to be อันนี้ไม่ต้องลอง be ก็ได้นะครับ แต่จริงๆต้องมี be นะ เพราะถ้า used to เฉยๆจะแปลว่าเคย be used to get used to เนี่ยแปลว่าเคยชิน look forward to เคย object to object to แปลว่าคัดค้านค่ะ object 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 เป็น verb ได้นะคะคำนี้ระวังให้ดีเธอ admit เรารู้อยู่แล้วว่า admit ตามด้วย ng enjoy avoid admit ครูเคยสอนไปแล้ว แต่ในข้อสอบเตรียมทหารนางมี to มาให้เธอ ในข้อสอบเตรียมทหาร เออ admit to นะลูกนะ admit to to ตัวนี้ก็เป็น ing ค่ะ admit to doing something จำไว้นะคะ be opposed to หนึ่ง due to เมื่อวานสอนไปแล้ว because of on account of due to owing to according to อันนี้เป็นการบอกแหล่งที่มานะ relate to แล้วก็ in addition to to พวกนี้ระวังให้ดีจริงๆมีเยอะนะ แต่พวกนี้ออกบ่อย นี่เอาใหม่นะ be accustomed to be used to look forward to object to admit to be opposed to due to owing to according to relate to in addition to เนี่ยพวกเนี้ยจะเป็น prepo แล้วมันต้องตามด้วยคำนาม หรือไม่ก็ทำให้กลายเป็น ing ซะ พวกเนี้ยใน TOEIC ออกบ่อยนะฮะ เราจะใช้เพลงเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะฮะ เราเปิดทำนองไม่ได้เดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์นะฮะ ร้องไม่เพราะไม่เป็นไรค่ะ เพราะเต้ยไม่ได้มีสามีเป็นนักร้องนะฮะ เต้ยมีสามีเป็นอะไรคะ โอ้ไม่มีตอนนี้ไม่มีเลยครับ มีสามีเป็นอวกาศนะครับ เป็นอากาศนะฮะ ฟังนะคะหนึ่งสองสามไป be accustomed used to ของไทยต้องมี be นะคะ look forward to เคย object to admit to be opposed to หนึ่ง due to owing to prep according to relate to nine in addition to prep โอเคไหมคะอีกรอบค่ะ ร้องไม่ต้องเพราะค่ะ ถ้าร้องเพราะเดี๋ยวจำไม่ได้ เตรียมตัวค่ะ to ที่เป็น prepo พร้อม to ที่เป็น prepo พร้อมสามสี่ be accustomed used to look forward to เคย object to admit to be opposed to หนึ่ง due to owing to prep according to relate to nine in addition to paper ข้อนี้นะฮะ ก็ต้องตอบ to reading ค่ะ เพราะ look forward to หนึ่ง to ตัวนี้ตามด้วย ing ต่อไปค่ะ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ขีด yesterday ค่ะ yesterday เป็นอดีตค่ะ ตัด choice ข้อ C ก่อน ถ้าเธอจะใช้ have has verb สาม ครูสอนตั้งแต่เทปแรกแล้วนะคะ since for already recently lately so far yet still up to now up to the present time เจอเมื่อไหร่อดีตไม่จบ เจอเมื่อไหร่อดีตไม่จบ อยู่ที่เทปแรกไปดูได้ ทั้งแฟนเพจครูเต้ยเทยสอนอิง และ YouTube ครูเต้ยเทยสอนอิงจำไว้ค่ะ ภาษาอังกฤษไม่ใช่ผี อย่าไปวิ่งหนีมันนะฮะ had you done had บวก verb สามเกิดก่อน verb สองไม่น่าใช่ ข้อนี้ขีดค่ะ เขาบอกว่าเนี่ยตอน สิบโมงเมื่อวานเนี้ยถ้าเป็นการจี้จุด เธอ สิบโมงเมื่อวานเนี้ยเธอทำอะไร ต้องบอกว่าเธอกำลังทำอะไรตอนนั้น ถ้าจี้จุดลงไปนะฮะ ถ้าจี้จุดลงไปต้องบอกว่า เฮ้ย เธอต้องการทำอะไรในตอนนั้นนะฮะ เธอต้องการทำเอ้ยไม่ใช่ต้องการ เธอกำลังทำอะไรในตอนนั้น ข้อนี้จึงต้องตอบข้อ A ค่ะ ตอบข้อ A ค่ะ What were you doing at ten o'clock yesterday? คำนี้นะคะ the เอาเอาลิ้นทำเหมือนเสียง th ปกติค่ะ แต่ว่าใช้เสียง this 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 นะ These questions are very easy. Easy แปลว่าง่ายค่ะ แต่ others could answer them. ข้อนี้ us แปลว่าพวกเรา พวกเราต้องนับได้อยู่แล้วค่ะ พวกเราต้องนับได้อยู่แล้วค่ะ ดังนั้นเมื่อวานครูสอนแล้วใช่ไหมอ่ะทุกคนเอามือขึ้นมาค่ะ เอามือขึ้นมา เก็บตัวนะคะ A few นับได้ a little นับไม่ได้ a few สองพยางค์เห็นไหมคะ a few นับได้ a little นับไม่ได้ a few นับได้ a little นับไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำว่า us มันนับได้แน่นอน มันนับได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็ต้องใช้ a few กับ few แน่นอน จะต้องตัด choice ข้อ B and D dog แต่ข้อนี้มันหลอกเรานิดนึงค่ะ ถ้าทุกคนเจอ a แปลว่าอันเนี้ยสองถึงสามยังพอมี ยังพอมีอยู่บ้าง คือความหมายเป็นบวก แต่ข้อนี้ easy ความหมายเป็นบวก but ต้องลบ ดังนั้นถ้าเราจะพูดว่าคนตอบได้น้อย น้อยมาก น้อยคนมาก แต่พวกเราเนี่ยทั้งหมดของพวกเราที่น้อยมาก ต้องใช้ A ค่ะ ความหมายจะเป็นลบนะฮะ ข้อนี้ตอบ A ค่ะ เนาะ จะเป็น few of us นะ ถ้า a few คือยังพอมีความหมายมันดูบวก แต่ข้อนี้ข้างหน้ามันบอกว่ามันง่าย ข้างหลังจะต้องดูลบค่ะ เพราะมันใช้คำว่า but คำว่า but นอกจากจะแปลว่าแต่แล้ว but ยังแปลแปลว่ายกเว้นได้นะ เช่นแบบ I love nobody, I want nobody. ถ้า if you see this word nobody, it means it's a negative นะ มันเป็น negative. So I want nobody ก็คือ I don't want anybody ไม่ต้องการใคร but you แล้วทุกคนอย่างครูก็ฟังเป็นบ่องชูสมัยก่อนน่ะ เพลงเพลงนี้เคยฟังไหม I want nobody, nobody but you, but you. But ตัวนี้แปลว่า except ยกเว้นได้ค่ะ แต่ but ตัวนี้แปลว่าแต่ เชื่อมประโยคมักแปลว่าแต่นะคะโอเคไหมข้อนี้ตอบข้อ A ค่ะ หลอกนิดหลอกหน่อยไม่เป็นไร ข้อต่อไปค่ะ She couldn't go to school. She couldn't go to school. The rain คำถามค่ะ The rain เป็นประโยคหรือไม่พิมพ์มาค่ะ The rain เป็นประโยคหรือไม่ ทุกคนตอบครูมานะคะ The rain เป็นประโยคหรือไม่ เป็นไหมคะ เป็นไหมคะ เดี๋ยวไลฟ์อีกทีนึงวันอังคารนะคะ วันอังคารจะเป็นสตรีมข้อสอบ TOEIC ค่ะ มา เป็นหรือไม่ เป็นหรือไม่ จะเป็นประโยคได้จะต้องมี subject กับ verb ค่ะ แต่ข้อนี้ the rain the นำหน้านามอยู่นะคะ rain เป็นนามหรือ rain เป็น verb ได้นะคะ rain เป็น verb ได้ค่ะ it's raining it's raining แปลว่าฝนมันกำลังตกได้ แต่ข้อนี้ the บวกนามค่ะ the song the rain ดังนั้นตัด choice although ค่ะ although เอาไว้เชื่อมประโยคค่ะ because ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะต้องเป็น of กับ of in spite of เราเคยเจอข้อนั้นใช่ไหมคะ despite in spite of นะฮะ despite in spite of despite ไม่มี of ข้อนี้ต้องดูก่อน หล่อนไปไม่ได้เนื่องมาจากกับขัดแย้งคือทั้งทั้งที่หล่อนไม่สามารถไปโรงเรียนได้ทั้งทั้งที่ฝนตก มันไม่มันมันไม่ขัดแย้งค่ะ มันไม่ขัดแย้ง อันนี้ต้องตอบ because of you I never stay because of ค่ะ because of because of ค่ะ เนื่องมาจาก คือไปไม่ได้เพราะนั่นแหละ เนื่องจากฝนมันตกค่ะ the rain the rain the storm เปลี่ยนเป็นพายุนะ the snow เปลี่ยนเป็นแบบว่าหิมะนะฮะ ข้อต่อไปยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นี้ครูสอนแล้ว เติมเฉยๆแปลว่าทำให้ เติม ing แปลว่าน่า เติม ed แปลว่ารู้สึก เฉยๆแปลว่าทำให้ เติม ing แปลว่าน่า เติม ed แปลว่ารู้สึก เติม ed แปลว่ารู้สึก คำนี้นะคะที่รักขาไม่ออกเสียงนะฮะ ไม่ออกเสียงว่า interest นะคะ ไม่ออกเสียงว่า interest บ้านเราจะชอบพูดว่า interesting interested แต่ว่าคำนี้นะคะทุกคนนะคำนี้ทุกคนขาเตรียมตัวฟังนะฮะ นางจะออกเสียงประมาณสองพยางค์ค่ะ ฟังนะฮะ
Interest, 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 interest.
Interest interest เร็วๆค่ะ interest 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 เฉยๆแปลว่าทำให้ถ้า interest เฉยๆเป็น verb จะแปลว่าทำให้สนใจค่ะทำให้สนใจค่ะ เติม ing แปลว่าหน้าข้อนี้ subjects English is an จะต้องเป็นวิชาที่น่าค่ะ ต้องเป็น ing ค่ะ และฉันก็รู้สึกจึงตอบข้อ C ค่ะ very good ใครบอกได้บ้างว่าเอ่อ เนี่ยนะ interest ถ้าเป็นคำนามนอกจากจะแปลว่าความสนใจอ่า interest ถ้าเป็นคำนามนอกจากจะแปลว่าความสนใจ มันแปลว่าอะไรได้นะ เช่นแบบว่าเอ่อไปฝากไปกู้เงินอย่างเงี้ย แล้วเขาพูดว่า no interest อ่าไปกู้เงินอย่างนี้ลูก แล้วบอกว่ามันบอกว่ามากู้กับเราค่ะ บริษัท A no interest อ่า no interest ก็คือไม่มีอะไรคะเดาชื่อ interest ดอกเบี้ยค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อยี่สิบห้าค่ะ Our family has known her ครอบครัวอ่ะ have had verb สามอดีตไม่จบ verb ช่องสองนั้นครบ เพราะว่ามันจบ อันนี้เป็นอดีตที่ไม่จบค่ะ เป็นอดีตที่ไม่จบ ก็คืออดีตถึงปัจจุบัน ข้อนี้ต้องใช้ข้อ D dog ค่ะ for ไม่ได้ค่ะ for แปลว่าเป็นเวลา since สามารถบวกด้วย verb ช่องสองได้คือจุดเวลาในอดีต เช่นแบบ since I was born ตั้งแต่ฉันเกิด ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ ชีวิตดูเปลี่ยนไป อย่างเงี้ย ก็คือตั้งแต่เธอทิ้งฉันไป ตั้งแต่สามีทิ้งไป จนตอนนั้นชีวิตดูเปลี่ยนไปจนถึงปัจจุบันค่ะ จนถึงปัจจุบันค่ะ จึงตอบข้อ D dog ค่ะ และข้อสุดท้ายเขาบอกว่า when the phone rang อ้าว ถ้ามี tense คู่แล้วเป็น verb ช่องสอง ตัด choice ก่อน เราไม่ตอบ D dog ค่ะ เพราะเราไม่ใช่โดเรมอนและโดเรมี่ที่จะกระโดดข้าม tense ไปข้าม tense มา นะฮะ ที่จะกระโดดข้าม tense ไปข้าม tense มา ตัด choice ก่อน และ I was written ชีวิตแค่โดนทำร้าย verb to be บวก verb ช่องสาม passive เราจะถูกเขียน หนูเป็นศิลาจารึกเหรอคะ ทุกคนเป็นศิลาจารึกเหรอคะ ถูกเขียนไม่ได้ค่ะ ตัดทิ้งค่ะ ข้อนี้นะ ตอนที่เราร้องเพลง tense เรื่อง tense น่าจะสอนในเมื่อวานนี้นะลูกไปดูคลิปย้อนหลังได้ แต่ส่วน verb สองนั้นครบ เพราะว่ามันจบแต่ยุ่ง verb ไอ้ past อื่น ถ้าเราเจอ verb สองจะไปยุ่งกับ past อื่นลูก had บวก verb สามเกิดก่อน verb สอง was were ing มี verb สองแทรกซึ่งข้อนี้นักเรียนต้องดูก่อน ฉันเขียนอีเมลตอนที่เขาโทรมา ฉันเขียนอีเมลตอนที่เขาโทรมาคำถามเขียนจบหรือยังพิมพ์หาครูค่ะ ข้อสุดท้ายเร็ว เขียนจบหรือยัง ตอนที่เขาโทรมาฉันเขียนอีเมลอยู่ ถ้าพูดเป็นภาษาไทยอ่ะ ตอนที่เขาโทรมาฉันเขียนอีเมลอยู่ แสดงว่าเขียนจบหรือยัง ตอบครูสิคะ เขียนจบหรือยัง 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 อ่า นี่เป็น basic นะ ถูกต้องค่ะ ยังเขียนไม่จบ had บวก verb สามเกิดก่อน verb สอง ถ้าใช้ ถ้าใช้อันเนี้ย ต้องเกิดแล้วจบ แล้วเกิดอันนี้ตามมา แต่ถ้า was were ing มี verb สองแทรก ก็แปลว่าถ้าใช้เนี้ยคือกำลัง ยังไม่จบ มันแทรก ถ้าแทรกได้คือยังไม่เสร็จนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คือ was were ing มี verb สองแทรก ตอนที่เขากำลัง ไอตอนที่เขาโทรศัพท์มา โทรศัพท์มันดังเนี่ย ตอนที่โทรศัพท์มันดัง ฉันกำลังเขียนอีเมล you จึงตอบข้อ B was were ing มี verb สองแทรกอ่ะ ร้องก่อนที่จะปิดไลฟ์วันนี้ เจอกันอีกทีวันอังคารนะฮะ พรุ่งนี้พักผ่อนนะฮะ จำจริงสันสองรอบค่ะ เพลงลอยกระทงนะฮะ จำจริงสันดาน verb หนึ่ง is am are บวก ing นั่นก็คือกำลังทำปัจจุบันหรืออนาคต have had verb สามอดีตไม่จบ verb ช่องสองนั้นครบ เพราะว่ามันจบแต่ยุ่ง past อื่นไป had บวก verb สามเกิดก่อน verb สอง was were ing มี verb สองแทรก future will be going to แน่นอนตอนจบต้องแบบเสียงใสนิดแบบเสียง สิบสี่ นิดนึงนะฮะ รอบสองพร้อมเอาสามรอบแล้วกัน หนึ่ง สองสามไปจำจริงสันดาน verb หนึ่ง is am are บวก ing นั่นก็คือกำลังทำปัจจุบันหรืออนาคต have had verb สามอดีตไม่จบ verb ช่องสองนั้นครบ เพราะว่ามันจบแต่ยุ่ง past อื่นไป had บวก verb สามเกิดก่อน verb สอง was were ing มี verb สองแทรก future will be going to แน่นอน